สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สีชาเย็น ไอคิดถึงลูกบ่าวกันเลยหรอ นี่ค่ะ สีชาเย็น หนึ่ง แต่มันอยู่ไกลอยู่นะ สอง สาม สี่ ห้า หก ไลฟ์สด ทำไม ถามทำไม เอา เอา เอาอะไร อีห่านี่ ก็ต่อยแม่งเลย เจ้ายักษ์ไปไหน แป๊บนึงค่ะ นี่ยักษ์อยู่นี่ เทียคนสีทุกคนหนู ใจเย็นนะคะ หนูมีสองมือและหนึ่งเครื่อง ทุกคนตะกี้หนูคุยกับเด็กธรรมดานะคะ ไม่มีอะไร ไม่มี ไม่มี อันนี้อยู่นี่ อันนี้ใครอาเตสิบวิค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอค่ะ นาว อุ้ย นาวอยู่ไกลมาก อีห่า เอ้ย มึงไปเล่นเหี้ยอะไรตรงนู้น อ่ะ นาว หนึ่ง สอง สาม เนี่ยคุณนาวเสื้อกาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่นะคะ ขอโทษค่ะ เสียงในหัวมันดังไปนิดนึง <laughs> ทุกคนบางทีหนูก็เหนื่อยนะทุกคน <laughs> บีมสิบหก บีมสิบหกซ้อมเสร็จไปแล้วอะ บีมสิบหกซ้อมเสร็จไปแล้ว พี่แตงใส่เสื้อสีเดียวกันเหรอคะฮะ อะไรพี่แตง อ๋อ พี่แตงใส่เสื้อสีเดียวกับพี่เตใช่ค่ะ สีภูริ ยังไม่เห็นเลย อ่ะ ต่อไปใครอีก นับเลขให้ดูผู้ชายค่ะหนู คืออะไรอ่ะ อ่ะทุกคนช็อตสุดท้ายนะคะ เติมซีเท่านั้น ขอเติมซียาวๆนะคะ ช่วงนี้ ขอเติมซียาวๆ อุ๊ย เออ ยังไม่ได้เติมป้อมเลย อ่ะ เติมป้อมสิบวิ ป้อมอยู่ไหนวะ อีเหี้ย ป้อมหายไปไหน นี่หรอ เนี่ย เติมป้อม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เติมซีต่อเลยนะทุกคน เตเล่นค่ะ ทุกคนขอเติมซีก่อนนะ ตอนนี้เขาเร่งเวลาแล้ว ลูกสุดท้ายทุกคน ลูกสุดท้ายเติมซีเท่านั้น เติมซีค่ะทุกคน แชร์ได้แชร์ใจได้ใจนะคะทุกคน ส่งได้ส่งนะคะทุกคน <laughs> หยอกๆค่ะ อ่ะทุกคนตอนนี้ขอมุ่งไปที่ซีก่อนนะคะ กางเกงดำรองเท้าเขียว อุ้ยขอบคุณคุณยายนะคะ รักคุณยายที่สุด อุ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ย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 พี่หมี พี่หมีมาดู พี่หมีมาดูลูกตัวเองซ้อมนี่ นี่ลูกใครก็ไม่รู้ โอ้ยขอบคุณค่ะ เติมซีเติมอยู่ค่ะนี่ หนูเติมซีแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ในลูก อยู่ในช่วงลูกสุดท้ายนะคะ ทุกคนเติมซีเติมซี ตอนนี้ของดคนอื่นก่อนนะคะ ขอเติมไอ้บ่าวก่อน ติดตามได้ติดตามเลยค่ะ รุ่นเล็กซ้อมเสร็จนะอ่าหมดเวลา เก็บบอลแล้วค่ะทุกคน ชินอยู่นี่ค่ะทุกคน ถ่ายดีกว่า อ่ะว่าอยู่ทำไมแปลกๆลืมเอาแว่นออก <laughs> ลืมเอาแว่นออก ไอ้บ่าวไปไหนแล้ววะ ไอ้บ่าวไปไหนแล้ว ใช่ค่ะโชกุน ติดตามแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ไอ้บ่าวเราไปไหนแล้ววะ อ่ะทุกคนเขาไปยืนไกลมาก เขาไปยืนไกลมาก เดี๋ยวเรารอ เดี๋ยวเรารอเอาของให้ซี เดี๋ยวเรารอเอาของให้ซีเราเราซื้อไส้กรอกลมควันมาให้ซี อ่ะติดตามเลยค่ะ ติดตามเลยค่ะ อ่ะส่งของขวัญเอ้ย พูดไม่ได้เดี๋ยวโดนแบน อ่ะส่งให้กันได้นะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้น้องเนเน่มาดูผู้ชายต่อแต่ที่จริงไม่ส่งน้องเนเน่ก็มาดูค่ะ เนเน่ติดไปแล้วค่ะ ผู้ชายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายค่ะ ผู้ชายคืออวัยอวัยวะที่สามสิบแปด บอลครบไหมวันนี้ครบนะคะ ผู้ชายคืออวัยวะที่สามสิบแปดนะคะ ทุกคน อันนี้ลองดูบรรยากาศตอนหาบอลแล้วว่าเราจะเจอซีเราจะหาซีเราจะหายังไงอะคะทุกคน เรามองหาซีก่อน นี่กลับหรือพักค่ะ อันนี้ อันนี้หาบอลค่ะ บอลห้ามหาย ไอซีอยู่ไหนวะ อ่ะทุกคนดูบรรยากาศไปนะคะ พี่บ่าวใส่เสื้อแล้วมาไม่ทันหน่อย ไหนทุกคนเห็นพี่บ่าวแล้วเหรอ หนูยังไม่เห็นพี่บ่าวเลย พี่พี่พี่ก็ไม่อยู่ขอบคุณนะคะน้อยนี่เติมพี่บ่าวทั้งวัน <laughs>
ไปล้างหน้า เอฟ ซี บอกให้ไปล้างหน้า
โอ้ย
เอาเอาน้ำล้าง
ไว้คนติดตามเยอะมากค่ะ ทุกคนสามารถส่ง ส่งลองคุงร้านขวัญเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ลองคุณลองคุงร้านคุณ เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ทุกคน อันนี้เรามาดูบรรยากาศผู้ชายกัน คนไหนหล่อคนไหนเลิศ
เอาสู้ไม่ได้อ่ะกางเกงฟ้าทุกคน
เรียกรวมแล้วใช่ไหม อันนี้หาบอลอยู่ค่ะทุกคน บอลหายควายหัน เอ้ยไม่ใช่
ล้างเลยต้องเอาน้ำต้องเอาน้ำเย็นล้างนะเนี่ยมันจะได้หาย
อันนี้โชกุนกับชอชินนะคะ เตนาวไปไหนคะ หาบอลอยู่ค่ะหนู ตอนนี้หนู พวกพวกนักบอลหาบอลหนูหา
น้องเจ็บ
หาเสิร์ฟให้แม่แม่เนี่ย ใครเป็นใครก็ไม่รู้มองไม่รู้เรื่องเลย มองไม่รู้ใครเป็นใคร จะซูม จะซูมให้แม่แม่ดูก็
ข่าวได้อีกนะพี่อะ
อะไรก็ไม่รู้ มองไม่รู้เรื่องเลย
สู้ไม่ได้อะทำไมสู้หนู ทำไมหนูสู้ไม่ได้
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่ เอ็ม คิว ทุกคนสามารถทำตามพี่ เอ็ม คิว ได้นะคะ หนูไม่ว่า นักบอลเยอะเกินมองไม่ออกจริง ตอนนี้มองไม่ออกเลยค่ะซ้อมบอลตอนกี่โมงทีตั้งแต่ประมาณหลังเลิกเรียนจนถึงตอนนี้แหละค่ะ
ทำไมหนูสู้ไม่ได้ เฮ้ยหนูสู้ไม่ได้
แต่ว่ามีหลายรุ่นเปลี่ยนกันนะคะ อุ้ยขอบคุณค่ะ น้องตัง น้องยังไม่มาเลยค่ะทุกคน น้องที่ชื่อตัง อันนี้ใครปอโต้ปะ
อ๋อได้